สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำแฟรนไชส์ watcafe นะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษทุกราคาในรอบปีนะคะ วันนี้เราจะแนะนำนะคะชุดแฟรนไชส์ชุด เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านที่มีร้านมีอุปกรณ์อยู่แล้วนะคะ หรือต้องการเปลี่ยนแบรนด์ย้ายค่ายมาใช้ watcafe นะคะ จัดไปเลยค่ะในชุดราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ พร้อมชุดป้ายตกแต่งร้านนะคะ สอนสูตรให้ท่านฟรีนะคะ และอีกหนึ่งชุดค่ะที่สำคัญเลยนะคะ ชุดพื้นฐานในราคาเบาๆ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ รับทันทีค่ะ อุปกรณ์พื้นฐานไม่ว่าจะเป็นหม้อต้มไฟฟ้าค่ะ อุปกรณ์การชงหลักๆนะคะ พร้อมวัตถุดิบและชุดป้ายตกแต่งร้านเช่นกันค่ะนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านที่ต้องการความสะดวกสบายค่ะ จ่ายครบจบไปเลยนะคะ ในราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ พร้อมเซ็ตอุปกรณ์นะคะ ด้านหน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะ มีบริการสอนฟรีนะคะ จัดส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ บริการดูแลท่านด้วยทีมงานมืออาชีพนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ รูปแบบการตกแต่งร้านนะคะ ลูกค้าสามารถจัดทำได้เอง ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ เป็นซุ้มนะคะ เป็นร้านคาเฟ่ได้ทุกแนวเลยค่ะนะคะ เราก็จะมีชุดตกแต่งร้านไปให้ท่านด้วยนะคะ และชุดต่อมานะคะสำหรับชุดเคาน์เตอร์นะคะ ในราคา สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะรับไปเลยเคาน์เตอร์ loft นะคะ ขนาดเมตรยี่สิบนะคะกำลังกระทัดรัดนะคะสำหรับลูกค้าท่านที่มีพื้นที่ใช้สอยน้อยนะคะ ในราคา สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบในส่วนของเคาน์เตอร์ที่ดูหรูหรามาตรฐานมากขึ้นนะคะ ในขนาดเมตรห้าสิบนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ติดตั้งฟรีสอนฟรีเช่นกันค่ะนะคะ แล้วขอนำเสนอชุดใหญ่ของเราเลยนะคะ ชุดขายดีนะคะ คือชุด หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้พร้อมซุ้มกาแฟสุดหรูนะคะ ติดตั้งฟรีนะคะ เดินระบบไฟระบบน้ำนะคะ ทุกอย่างก็คือพร้อมนะคะ ครบอย่างดีนะคะ ในราคาเพียง หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการติดต่อนะคะ ทางแฟรนไชส์ watcafe นะคะ สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สาม ห้า สี่ สอง สี่ นะคะ หรือแอดไลน์นะคะ มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี วิวัฒน์คาเฟ่นะคะ สามารถติดต่อกันได้ทุกช่องทางค่ะ ขอบคุณค่ะ